สวัสดีครับ พบกับลุงมนพอีกเช่นเคยครับวันนี้ ใน YouTube วันนี้จะพามาดู กิจกรรมที่ลุงมนพทำไว้ก็คือ แกะสลัก หมีสัตว์ที่เอามาให้ประชาชนเขาชมกันในที่สาธารณะนะ เป็น park ก็มี กิจกรรมของสถานที่อื่นก็ทำมา ก็มีหลาย ๆ อย่าง มีดอกไม้มีทำรั้วทำอะไรเยอะแยะ นะเดี๋ยวมาชมกันนะครับลุงมนพจะพาชมคือ สิ่งที่ทำ มาให้ความสุข ให้ชาวบ้านก็ได้ชมได้ชื่น ใจนะฮะเวลาเขามาพักผ่อนกันที่บริเวณ สวนสาธารณะริมน้ำของเมืองนะครับ ที่จัดแสดงกันครับมาชมกันครับ เนี่ยงานที่ลุงมนพทำเอาไว้ก็คือ มีนกอินทรีที่แกะไว้ที่ต้นไม้ตอไม้ที่บ้านนะฮะ อินทรี มายืนอยู่ที่ทุ่งหญ้าเวลาเขาเดินมา เป็นทางเดินก็จะมี นู้นทำเป็นกังหัน รูปดอกไม้เป็นกังหันติดไว้กับ รั้วแต่หมุนไม่ได้แล้วเขาเอามายึดไว้กับราวสะพานทางเดิน แล้วก็นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับ รั้วนี่เป็นรั้วโบราณ ประตูคอกม้าประตูรั้วเลี้ยงสัตว์นะฮะ แบบโบราณ มีดอกไม้ แล้วก็ถัดมาก็เป็นของลุงมนพ นะครับนกอินทรี หมีแม่ลูกแล้วก็ เขามีนกฮูกเป็นเพื่อนเกาะหลังเกาะหัวมาด้วย นะฮะคอนเซ็ปต์ก็คือหมีแม่ลูกแล้วก็มีนกฮูก ตัวเล็กแล้วก็มีแม่นกฮูก นกขแมวนกฮูกตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็เดินมาอีกก็จะเป็น ชมวิว ริมน้ำ ริมบึงทะเลสาบนะฮะ ชื่อทะเลบึงโปลิมา อันนี้ก็จะมี กระรอกที่ทำเอาไว้ กระรอกมี ลูกสนนะฮะกระรอกจะกินลูกสน ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง มีตัวนี้หมีเดิน มีเมื่อกี้เขายืนนะครับ
Tällä tai mä olin
Sitten kestää 2006 vuotta.
Paljon enemmän päälle.
Jos lapsi koulu ja yliopisto ei
Koulu, vielä niin lukio.
Lukio.
On tämä parempi paikka lapsille, kun tarvitsee pääkaupunki.
Joo, varmaan. Äiti on siinä tapaa Tervola, Kemi Rovaniemi. Kotoa. No ollut hyvä maalla kasvaa. Kaupungissa ollut Oulussa.
อันนี้เขาตั้งชื่อว่าต้นไม้แห่งชีวิต
No Oulu kuitenkaan mikään semmoinen.
เป็นรูปมือของ ผู้อยู่อาศัยของบ้านพักคนชรานะที่ปนัดทำงานอยู่ แล้วมาตรงนี้ก็คือ อันนี้ ข้อมูลอินโฟเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้ที่บริเวณนี้มีดอกอะไรบ้าง นะ ให้ความรู้ อันนี้เป็นที่ทำงานของลุงมนพนะครับที่ คนป่วยที่ไปทำงานที่ งานฝีมือ ก็จะเป็นงานศิลปะ ชื่อที่ทำงานของลุงมนพนะครับแล้วก็ชื่อคนที่ทำ น้องๆเรียกว่าน้องๆเขา อายุเขา30ขึ้นไป30 40 50ถึง80กว่านะฮะ แต่เขาสมองค่อนข้างจะพัฒนาช้าอาจจะเหมือนเด็กบางคนจะเหมือนเด็กก็ 3-4 ขวบ5 ขวบ บางคนก็ไอสมอายุ สมองทำอายุแต่ว่า พิการทางการได้ยินแล้วก็การพูดคือคนใบ้ นะฮะ ก็จะมีชื่อคนทำ เราจะไม่ซูมละเอียดมากนะสำหรับชื่อคนทำเรา แต่ตรงนี้คือชื่อที่ทำงานของมนพครับ Metsäkaaren työkeskus Pihtipudas ครับ นี่เป็นแผ่นฟิล์มพลาสติกนะฮะแผ่นฟิล์มพลาสติกแล้วก็เอาเมจิกมาให้วาดแล้วก็ระบายสีกัน เขาจะร่างมาแล้วก็ให้ทุกคน น้องๆ เขาระบายสีครับ พยายามพูดเสียงค่อยๆนะเพราะว่ามีผู้ที่เขาเดินชมอยู่เราไม่ถ่ายให้เห็นนะ เขาก็มาเดินชมงานเหมือนกัน นะครับแล้วก็เป็นทางเดินไปไกลๆนู้นไปสุดตรงนู้นก็จะไปสุดที่ทำงานลุงปนัดนะฮะ เลยไปก็บ้านลุงมนพ เป็นทางเดินเลาะริมน้ำไป ริมบึงริมตลิ่งริมทะเลสาบนี่อีกผลงานหนึ่งของที่ทำงานลุงมนพครับ จับของสิ่งต่างๆเอามา จัดมาแต่งประดิษฐ์ประดอยชุบสี อันนี้ก็เป็นตาข่าย แล้วก็ กล่องพลาสติกกล่องอาหาร ที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตฝามัน แล้วก็เอามาแต่งสี แมงมุมจินตนาการไปนะ อันนี้มองไปคล้ายๆแมลงวันเนี่ย อันนี้เป็นผีเสื้อ อันนี้แมลงมุมขยุ่มหลังคา ชื่อ เมส การเรน เตือเกสกุสนะครับผีเสื้อ อันนี้เป็นผึ้ง นะจินตนาการว่าเป็นผึ้งครับอันนี้รังผึ้ง อันนี้แมงตับเต่า <laughs> เสียงเรียกพ่อพ่อพนัสพาคนป่วยมาเดินชมงาน ครับให้ชมแค่นี้นะฮะถ่ายพนัสไม่ได้เพราะว่ามีคนป่วยมาด้วยเขากฎหมายเขาห้ามนะครับ ให้ ครับถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกดระฆังติดตามลุงมานพด้วยนะครับก็จะมีคลิปต่างๆมาให้ดูอันนี้คืองานที่ทำเพื่อสังคมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดี ของแถมท้ายคลิปครับ เดินมาฝั่งนี้อีกมาเจอหมีนอนนะฮะ ตรงนี้เขาเขียนป้ายว่าเป็นเพลงสำหรับเด็กนะฮะเป็นเพลงสำหรับเด็กร้อง แปลว่าหมีนอนหมีนอนกระหูนุกกูกระหูนุกกู แปลว่าหมีนอนหมีนอนนี่ ครับ หมีเขานอนอย่างนี้ ตรงนี้เป็นสำนักงานของออนนิมันนี่ออนนิมันนี่คือเป็นสำนักงานที่รับเลี้ยงดูแลเด็กนะฮะ เด็กก่อนวัยเรียนนะครับเด็กเล็ก อันนี้เขาก็ทำอะไรแขวนไว้ตามต้นไม้ ผลไม้ มีเด็ก อ๋อเด็กเล็กเขียนนะอันนี้เด็กเล็กวาดภาพนะฮะ เด็กก่อนวัยเรียนนะฮะ อนุบาล เด็กอ่อนนะครับ จินตนาการของเขาครับ ให้เขาเขียนผลไม้เขียนอะไรเขาก็ทำเป็นรูปจินตนาการที่มาอย่างนี้ แล้วข้างบนก็จะเป็นพวก ทำพวกผึ้ง แล้วก็จินตนาการกำลังผึ้งก็คือเอากระดาษ แบบกระดาษถุงปูนอย่างเงี้ยมาม้วนม้วนม้วนเอาพลาสติกหุ้ม มันก็จะเป็นเหมือนรังผึ้งรังต่อรังแตนนะ รังต่อรังต่อ ครับ อันนี้คือราวก็กลับมาตรงนี้ ก็คือมาสุด เดินไกลๆนั่นคือป้านัทนะพาคนป่วยมาเดินออกกำลังกายเพื่อมาชมงาน ฝีมือนะครับ อันนี้ แถมท้ายคลิป ต้องมีของแถมนะตอนท้ายคลิปลุงมานพก็ถ้าจะดูก็ถ้าลาแล้วก็ต้องดูตอนจบด้วยนะวิดีโอบางส่วนใหญ่บางครั้งจะมีต่อท้ายนะคือของแถม ท้ายคลิปครับ ครับโอเคครับ ลาจริงๆครับ สวัสดีครับ